คนที่ไม่ได้กินคลีนแล้วมีหุ่นดีมีไหมนะครับ <laughs> คือผมอยากจะบอกว่าเยอะมากครับ คนที่เขาไม่ได้กินคลีนแล้วเขามีหุ่นดีเลยนะ มีเยอะมาก ถ้าคุณลองเข้าไปดูดีๆนะ ผมบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการกินคลีนมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของการมีหุ่นดีเลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วคนที่เขาไม่ได้กินคลีนแต่เขามีหุ่นดีเขาก็จะมีภายใต้เงื่อนไขบางอย่างนะครับ นั่นก็คือหนึ่งเขาก็จะกินแบบมี limit อยู่นั่นเองนะครับ คุณลองสังเกตดูนะ รวมไปถึงตัวผมด้วยนะที่ปั้นหุ่นได้โดยไม่ได้ทานคลีนเลยนะครับ เราก็ยังกินของอร่อยที่เราชื่นชอบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดหมูทอดปลาทอดไข่เจียวไข่ดาวกะเพราหรือแม้กระทั่งพวกของหวานต่างๆนานาเรายังกินอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่กินแต่เราก็มี limit ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นพวกของทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะกินแบบ วันละ หนึ่งถึงสอง มื้อ แล้วก็สลับคลีนบ้างอย่างเงี้ยครับ ส่วนพวกขนมของหวานก็จะกินเฉพาะวัน cheat day อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรากินแบบมี limit มันก็ไม่มาทำให้รูปร่างเราเสียอยู่แล้ว กับสองเลยครับก็คือคุณค่าทางโภชนาการทั้งห้าหมู่ก็ต้องได้รับเพียงพอนะครับ เพราะว่าการที่เราจะมีหุ่นดีได้เนี่ย โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินแร่ธาตุเราต้องได้รับอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และเหมาะสมกับความต้องการของร่างกายจริง ๆ และเงื่อนไขข้อที่ สาม ข้อสุดท้ายครับ นั่นก็คือเราก็ต้องมีการฟิตหุ่นนั่นเองครับคุณลองสังเกตดูนะ คนที่เขามีความสุขในการกินน่ะเขาเอาสิ่งที่เขากินไปใช้งานทั้งนั้นครับทำทั้ง weight training เพื่อสร้างเตาเผาให้ดี และเอา cardio มาช่วยเพื่อเผาผลาญให้มากเห็นปะถ้าเกิดว่าเขากินมากแล้วเขาเอาไปใช้แล้วเขาก็มีการสร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบเผาผลาญที่ดีให้กับร่างกายเพียงเท่านี้เขาก็สามารถมีหุ่นดีได้ ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองไปปรับใช้กันดูนะครับ